จเจริญสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละสามครั้งพิกุทั้งหลายชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการเป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไปสามประการอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายสามประการคือชาวร้านตลาดในกรณีนี้ ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลายเย็นพิขูทั้งหลายชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการเหล่านี้แลเป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไปนี้ฉันใดพิกุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันพิกุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุหรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไปสามประการอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายสมประการคือ ภิกุในกรณีนี้ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเช้าย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลากลางวันย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลายเย็นพิกุทั้งหลายภิกขุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แลย่อมเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไป